สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน มื้อนี้สิพามากินนึ่งปลา นึ่งปลาใส่ผักที่เฮาไปเก็บมาแล้วเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวสิเทละ ตึม โอ้ โอ้ย เบิ่งแหน่ น่ากินบ่พี่น้องว่า เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เอา พลิกก่อน พลิกกลับมาก่อน พุ้นนะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ อึด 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 ทึม เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบาดนี้ มืดบ่ นี่ เห็นบ่ เนาะค่ะ โอ้ย นึ่งปลาใส่ผัก พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ นึ่งปลา นึ่งไข่ปลาใส่ผักจ้ะ ใส่ผักกาดดอก ตั้งแนวใด นี่บ่ มาบัดนี้ นี่ บองปลาแดก อีแม่ฝากมาให้จากเมืองไทยเนาะค่ะ แม่ยายลี่ฝากมาให้ นี่พี่น้อง กล้องอยู่ไสนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ บองปลาแดก มาเลยค่ะ ข้าวเหนียวพร้อม คนพร้อม มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน โอ้ย กล้องก็เป็นจั่งซี้มื้อนี้ เอา เอ้ย จ้าง ไปสร้างมันเนาะพี่น้อง มาจ้ะ กินนำกันพี่ ผักนึ่งใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่นึ่งใส่ผักดอก แล้วก็ใส่ตะไคร้นำนะคะ ใส่รสดี จบ อันดับแรกคุยบองปลาแดกกัน ต้องใส่แว่นตา บ่ใส่บ่เห็นหุงเนาะค่ะ เพราะว่ามันใกล้มัว สายตาบ่ดีแล้ว สาวกาฬสินธุ์มาเติมบักพริกอีกเนาะค่ะ อุ้ย มาใส่บักพริกอีก บองปลาแดกมันไงดิ ไข่ปลา แซ่บ ใส่รสดี สุดยอดเลยบัด กล้องมันเป็นแนวใดบ่มื้อนี้ หือ เป็นแนวใดกล้อง นี่ ลาวรถ ขออภัยเด้อ มื้อนี้กล้องจะเป็นแนวใด เป็นเอียงๆ เลยบ่ ปรับแล้วก็ปรับบ่ได้ ไข่ปลาตะเพียน เอิ้นหมู่มากินนำ หมู่บ่ว่างพี่น้อง กินผู้เดียว แซ่บๆ เพีย เอาบักพริกใส่อีก พริกขั่วเองเนาะค่ะ อย่างเผ็ดเลยบาดนี้ สุดยอด กล้องมันเป็นจั่งใดเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก่อน เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เอาใหม่ ข้อยคร้านไปนั่งโต๊ะ ข้อยนั่งกินอยู่ในครัวเนี่ย พี่ผัก โอ้ย เหี่ย ผักแซ่บ บองปลาแดกกะแซ่บ เผ็ด บ่ปลาแดกเอาบักพริกใส่อีกจ้ะ มาเด้อกินนำกัน โอ้ย ผักพี่ติดกับไข่ปลาพี่ ฮ้อน ไปไหน
Buy for Sandra. Not that.
ลูกสาวป่วย ซื้อยาให้ลูกสาว Buy for me ด้วย
What do you want?
<laughs> Buy ให้หน่อย Buy one. Tack, tack, tack. <laughs> ไปแล้ว แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง โอเคจ้ะ สาวกาฬสินธุ์กินให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ ว่าดอกผักเฮา โอ้ย ขี้มูกก็ได้ ขออภัยค่ะ ถ้าดอกผักเฮามันกินได้อีหลี บ่แม่นว่าเก็บเก็บเก็บแล้วบ่กินนะคะ กินอีหลีค่ะ โอเคจ้ะ บ๊ายบายค่ะ